ข้าวสารแรง CPU หวาน ต้อง I have CPU สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ฝากอีกฝากอีกตอนนี้เรามีสปอนเซอร์เพิ่มอีกหนึ่งเจ้า เรามีขนมกินระหว่าง stream แล้วซึ่งก็คือฮานามิกส์ครับกระป๋องละ 20 บาทแต่คุณซื้อหลายกระป๋องก็จะราคาถูกลงตามที่คุณเห็นในรูปภาพเลยนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ description ครับผมยังไงอย่าลืมแวะไปสั่งกันนะ ถ้าคุณสั่งกันแล้วอย่าลืมแวะไปรีวิวร้านไม่ว่าจะทาง Shopee หรือ Lazada ด้วยนะครับเขาจะได้จ้างต่อถ้าเขาไม่จ้างต่อ ผมก็ไม่มีค่านมลูกอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียของ Yoimiya นะครับผมแล้วก็จะมีพูดถึงว่าน้องเหมาะกับใคร แล้วก็มีความถนัดในด้านไหนเป็นพิเศษอะไรให้ต่างหากหลังจากที่เราพูดถึงข้อดีข้อเสียจนจบแล้วเนาะส่วนคลิปเรื่องของแนวทางการเล่นแบบละเอียดกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวจะลงแยกให้เป็นเรื่องของทีมโหดของน้องนะครับแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของการสวมใส่ของในเรื่องของ stat แยกให้ต่างหากนะครับอันนี้เอาแค่เบื้องต้นก่อนเพราะตัวยังไม่มาเนาะรอก่อนใจเย็นนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูข้อดีที่มาพร้อมข้อเสียกันเลยครับหัวข้อที่1นะครับน้องสามารถล็อกเป้า auto ได้ทำให้เราไม่ต้องวิ่งตาม monster ครับแต่ damage สู้ตัวไฟ meta ไม่ได้ครับโอเคล็อกเป้า auto มันดียังไงล่ะคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำการโจมตีด้วยตัวละครที่เป็นตัว meta อาทิเช่น Xiangling หรือ Hu Tao เนาะตัวเราเนี่ยมักจะต้องอยู่ใกล้กับ monster เสมอครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือการทำ damage ของเกมนี้ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะทำคุณก็ทำได้ อาจจะต้องมีการ set up ให้ติดปฏิกิริยาธาตุอาจจะต้องมีโล่หรือมีการลดต้านทานต่างๆ นานา ซึ่งเรื่องทั้งหมดพวกนี้เนี่ยในตี้ Yoimiya เนี่ยมันไม่ได้ซีเรียสมากเพราะมันมีทีมที่เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นอยู่ด้วยนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือพอมันง่าย damage ที่ออกมามันเลยสู้กับตัวที่ทำยากกว่าไม่ได้ครับเช่น Hu Tao และก็ Xiangling ครับ Xiangling เนี่ย damage นิ่งมากถ้าเกิดอยู่ในทีมไฟที่สามารถแปะน้ำได้รัวๆเช่นชายหรือเอโตะแนะนำเป็นชายมากกว่าเพราะว่าเมื่อคุณฝึกเล่นแล้วมันทำได้ดีกว่าด้วยการฝึกทำ double Pyro Nero อย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนั่นหมายความว่าสุดท้ายจนแล้วจนรอดเนี่ยพอเราฝึกหรือ master เรื่องตัวละครตัวอื่นในการเล่นทั้งทีมได้แล้วโยอิจะสู้ไม่ได้ครับแต่ว่ามันได้ในเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วก็การเล่นง่ายขึ้นมาครับผมและมอนกลุ่มไม่เก่ง แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยยังพอทำอะไรกับมอนกลุ่มได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นชายที่ ulti มอนกลุ่มได้ Xiangling ที่โดนมอนหลายตัวหรือ Hu Tao ที่กด ulti และโดนมอนหลายตัวพร้อมกันได้นั่นเองครับหัวข้อที่ 2 คือน้องยิงมันปิ้วๆแต่ว่าก็มีโอกาสสูงที่จะยิงไม่โดนครับ ยิงไม่โดนคืออะไรโอเคเรามาแบ่งแยกคำว่ายิงไม่โดนกันก่อนครับเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่าน้องตีปกติรัวๆมันล็อกเป้า auto ใช่ไหมครับปัญหาที่เกิดขึ้นคือการที่เราต้องการจะเปลี่ยนเป้า monster มันก็ยากเพราะมันล็อกเป้า auto นะครับโดยมันคิดจากระยะใกล้ไกลแหละหรืออาจจะมี mechanic อื่นด้วยผมก็ยังงงๆกับเกมในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แต่ปัญหาหลักที่มันมาจริงๆก็คือสุดท้าย monster บางตัวครับมันมี mechanic บางอย่างเพื่อกันเราอาทิเช่นครับตัวอย่างมากุเกงกิที่ลกโล่มากัน damage อย่างที่คุณเห็นนะครับมันก็จะขึ้นแค่บางช่วงนะฮะไม่ใช่ขึ้นตลอดเวลาหรือทุก phase นะครับหรือว่าตัวละครที่มันเคลื่อนที่เร็วๆเช่นไอ้หนอนบ้าที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับบางจังหวะเราก็ยิงไม่โดนครับแต่กลับกันใน condition ที่มันเป็นพวกตัวละครที่มันแค่บินขึ้นไปข้างบนเช่น PMA นี้ไม่มีคลิปเนาะไม่ได้อัดไว้ให้มันออกจาก Abyss ไปแล้วนะครับคุณยังยิงโดนมันได้อยู่นั่นเองครับมันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับแต่ประเด็นหลักๆที่อยากให้คุณโฟกัสกันก็คือสุดท้ายพวกนี้มันทำอะไรเป็น phase phase ครับในช่วงนั้นเราไม่จำเป็นต้องยิงมันก็ได้ครับหรือเราเล่นพวกตัวละครอย่าง Hu Tao เนี่ยถ้าเราจำท่า monster ได้เรารู้ว่ากำลังจะออกท่าอะไรเนี่ยเราสามารถกด Hu Tao ใช้ Elemental Skill แล้วก็ชาร์จตีรัวๆทำ damage ช่วงสั้นๆซึ่งแรงกว่า Yoimiya ได้หรือกรณีมากุเกงกิก็เช่นเดียวกันนะครับเลยเป็นเหตุผลที่ว่า มันดีเพราะมันเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตมันเล่นง่ายมันเล่นสนุกคุณไม่ต้องมานั่งกดชาร์จตีคุณตีธรรมดารัวๆไปเลย damage มันค่อนข้างนิ่งครับไม่ต้อง set up อะไรให้ปวดหัว แต่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับ damage มันก็จะสู้กับตัวละครที่มันทำได้ดีกว่านั้นโดยที่ใช้ฝีมือในการเล่นเพิ่มเติมเข้ามาไม่ได้ครับและหัวข้อที่3ครับเล่นง่ายทีมโหดแต่แพงครับ เราคุยกันแล้วมันเล่นง่ายไอ้คำว่าเล่นง่ายมันคือยังไงโอเคอย่างทีมที่ผมแนะนำจริงๆเลยแล้วกันเพราะว่าไหนๆก็เป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เล่นง่ายเล่นสบายๆแล้วเนาะแต่เก่งแค่เฉพาะมอนเดียวนะครับก็จะมีจงลี่ Yun Jin Yoimiya แล้วก็เย่หลานครับซึ่งทั้งหมด4ตัวเนี้ยโอเคครับ Yun Jin เป็นตัวละคร4ดาวก็อยากได้ C6 นะครับเพราะ C6 ก็บวก Attack Speed เพิ่ม damage เยอะเลยนะครับจงลี่เป็นตัวละคร5ดาวครับเย่หลานเป็นตัวละคร5ดาวคุณเริ่มเห็นความแพงแล้วใช่ไหมครับโอเคมันเล่นง่ายครับมาถึงเนี่ยคุณก็แค่ทำการวางโล่จงลี่ใช้ skill ของเย่หลานกด burst เย่หลานกด Yun Jin แล้วคุณก็ตีครับโอ้โห easy game easy life มากแต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับที่มันแพงคุณอยากได้4ดาวที่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ C6 กันเนาะเพราะมันบวก damage เยอะคุณอยากได้ตัวโล่อย่างปู่มาคอยดูแลหรือที่เราเรียกกันว่าตู่แทงลีเย่แล้วคุณก็ยังคงอยากได้เย่หลานเพราะว่าสามารถ buff โบนัสช่องกลางให้เราได้แล้วเราก็ไม่ต้องการการแปะน้ำรอบตัวเพิ่มจากชิงชิวแล้วถูกไหมครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ต้องเอาตัวลมมานั่งกดลดต้านทานธาตุคือมันไม่ต้องเพราะโล่ปู่มันลดได้20แล้วก็บวกทั้งเย่หลานแล้วก็ตัว Yoimiya อยู่แล้วในตัวนะครับแต่มันแพงเพราะมัน require ตัวแพงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี budget หรือคุณมีตัวละครพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยมันก็เรียกว่าประกอบร่างครบทีมก็แล้วกันครับมันแพงแต่ว่ามันดีแล้วมันก็เล่นง่ายจริงๆเพราะว่าคุณไม่ต้องคิดอะไรครับคุณก็ยิงๆไปอย่างที่คุณเห็นในคลิปมัน easy จริงๆในเรื่องนี้นะครับก็มีแค่เรื่องระวังเรื่องเดียวคืออย่างตอนที่ผมกำลังตีซามูไรเนี่ยผมจะมีการ dash เพื่อบังคับให้มันเปลี่ยนตัวเพราะอย่างที่บอกแหละครับบางทีมันไม่บางทีแหละครับมันยิงตัวเดิมซ้ำๆยาวๆอะเนาะ ก็ถ้าเราไม่ทำการ dash หรือทำการเคลื่อนที่เพื่อหยุดโจมตีแล้วทำการตีใหม่เพื่อรีเป้าที่จะล็อกและยิงต่อไปรัวๆเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็ทำให้มันอาจจะมีปัญหากับเราเพราะว่าไอ้ซามูไร2ตัวเนี้ยถ้าเราไม่ฆ่ามันตายใกล้ๆกันมันก็ฮาราคิรีใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็เลือดเด้งขึ้นมาอีกครึ่งหลอดอ่ะมันก็เหนื่อยไงเข้าใจใช่ปะ มันก็เลยมีปัญหานิดนึงในเรื่องนี้ครับแต่มันเล่นง่ายจริงๆมัน easy จริงๆแล้วมันก็แพงจริงๆครับ และมาที่หัวข้อต่อไปคือเราสามารถปลดระวางเบนเน็ตออกไปได้แล้วครับเพราะว่าเบนเน็ตเป็นตัวที่อยากไปทุกทีมเป็นตัวที่ควรมีทุกบ้านตัวที่เรามาใช้ Yun Jin แทนครับแต่เจ้ากรรมครับตัวใช้คุ้มจริงๆในเรื่องของ buff Yun Jin มันมีแค่โนเอลกับ Yoimiya นะปัจจุบันยังไม่มีตัวอื่นเพิ่มแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวอื่นเพิ่มมายิ่งพอมีธาตุใหม่มาเพิ่มเราก็จะไม่รู้ว่าโอเคสรุปแล้วเนี่ย Yun Jin มันไปมีประโยชน์กับใครเพิ่มเติมอีกไหมที่มันคุ้มจริงๆครับโอเคก่อนอื่นใดเดี๋ยวคุณดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์ damage ที่ขึ้นตรงนี้ก่อนเลยนะครับก็อันนี้เนี่ยผมเอามาจากตัวเครื่องฉิงเมนนะครับเพราะว่าทางเราทั้งผมเองเนาะแล้วก็ทีมงานผมเนี่ยไม่ได้ทำแยกตัวนี้มานะครับฉะนั้นเราก็เลยหยิบยืมจากเครื่องฉิงเมนมาซึ่งมันเป็นอะไรที่เปิดให้ทุกคนสามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปอ่านได้อยู่แล้วนะครับลิงก์อยู่ที่ description ใครอยากเข้าไปอ่านแบบโคตรอภิมหาละเอียดเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็เข้าไปอ่านที่นั่นได้นะครับคุณจะเห็นว่าความต่างมันไม่ได้อะไรเลยครับระหว่างเบนเน็ตกับ Yun Jin เนาะแต่ข้อดีที่คุณจะได้มาหลักๆเลยคือตัวของตัว Yun Jin เนี่ยมันติดตัวครับเราจะเดินไปตีมอนที่ไหนก็ได้แต่ของเบนเน็ตมันอยู่ที่พื้นแต่เราต้องอยู่ที่พื้นแต่ Yun Jin heal ไม่ได้นะแต่เบนเน็ต heal ได้ครับจริงๆถ้าคุณมีจงลี่46มันก็ heal ได้แหละครับแต่ก็วนไปเรื่องเดิมครับแม่งโคตรแพงเลยแต่สุดท้ายถ้าเกิดคุณทำโล่ปูหนาปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถใช้ Yun Jin มา buff แทนเบนเน็ตได้โดยที่ไม่มีข้อเสียครับผมถ้าเกิดว่าโล่คุณหนาพอนะแต่ประเด็นก็คือนะตอนนี้ตัวอื่นที่ใช้คุ้มมันยังมีแค่2ตัวถามว่ามันมีตัวอื่นเล่นได้ไหมจริงๆมันก็มีครับเช่นอายาโตะ hyper carry เนาะที่คุณเล่นๆกันน่ะแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบ damage มันสู้กับทีมไฟไม่ได้เลยครับนั่นหมายความว่ามันเหมือนจะคุ้มแต่จริงๆแล้วเมื่อนำไปเล่นกับทีมอื่นมันคุ้มกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่ามันเล่นไม่ได้นะครับมันเล่นได้ครับเราแค่บอกว่ามันเหมือนใช้ไม่คุ้มเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันมีทีมอื่นที่ทำประสิทธิภาพได้สูงกว่านั่นเองนะหลักๆมันก็มีแค่นี้แหละครับด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยเกมก็ประมาณ2ปีเนาะแต่ว่าเรายังมีตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติเพื่อทำ damage แล้วมันคุ้มค่ามากจริงๆไม่เยอะครับเราเลยไม่แน่ใจว่ามันจะมีเยอะไหมเราต้องเข้าใจว่า Genshin เนี่ยเขาพยายามออกแบบดีไซน์ในเรื่องของการโจมตีปกติของตัวละครให้มันหลากหลายมากในเรื่องของดีไซน์นะครับแล้วก็ action เนี่ยดูดีคือเขาพยายามทำให้ visual ต่างๆมันดูดีอะครับแต่ประเด็นคือมันไม่ได้เหมาะที่จะเอามาใช้ขนาดนั้นเพราะมันมีทีมอื่นที่มันใช้แล้วคุ้มค่ากว่าแบบใช้คำว่ากว่ามากก็แล้วกันเนาะคือถ้ามันต่างไม่มากมันก็ดูน่าสนใจแหละโอเคเรื่องของ damage เรื่องของอะไรอาจจะลดไปนิดหน่อยแต่ว่าเราได้ความสวยงามแล้วก็ความสนุกในการเล่นมากขึ้นครับแต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าไออาโตะ hyper carry มันก็จบ Abyss ดาวครบได้ซึ่งมันก็ content ยากสุดในเกมมันก็ไม่ได้มียากกว่านี้นะนั่นหมายความว่าจริงๆมันก็เล่นได้เลยครับแค่เราพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าในกรณีคนที่ไม่ได้เติมเงินเยอะๆเนี่ยการที่คุณจะต้องปั้น Yun Jin ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยเพราะว่าน้องใช้ defense ในการแจกเป็น damage พิเศษซึ่งข้อควรรู้ Yun Jin อยู่ข้างล่างนะครับก็ไปกดดูแล้วกันจะได้เข้าใจเรื่องของการ buff มากขึ้นนะครับจะเหมือนกับเชิญเฮอนะแต่ปัญหาคือมันเป็นตัวละครที่ใช้ def มันเลยต้องการเลเวล 90 เพราะว่า diff ขึ้นจากเลเวลตัวละครอย่างเดียวครับผมที่เหลือเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่คูณหาจาก Artifact ได้แต่ diff ต้นที่เอาไปคูณเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมาจากเลเวลตัวละครอย่างเดียวมันเลยแพงนั่นเองครับคือเบนเน็ตเนี่ยถึงแม้ได้ใช้ base ATK นะครับแต่การอัพเลเวลตัวละครมันไม่จำเป็นต้องเอาขึ้น เพราะว่ามันบวก attack อีกประมาณ 2 ระหว่าง 80 ไป 90 หมายถึงว่าคุณ Ascension ไปแล้วนะ แต่ว่าคุณอัพ talent ได้นะ เข้าใจใช่ไหมแต่กับ Yun Jin น่ะเลเวลมันบวกเยอะครับ มันเลยทำให้มันเปลืองทรัพยากรในเรื่องของสมุด EXP ที่เยอะมากขึ้นด้วยนั่นเองนะ และสุดท้ายท้ายสุดครับน้องสามารถเรียก damage จาก sub DPS ได้ดีมากครับผม แต่มีตัวอื่นเรียกดีกว่าครับทำไมอย่างนั้นล่ะครับ คืออย่างนี้ก่อนตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติแล้วตีเร็วเนี่ย จะสามารถเรียก damage จาก sub DPS ได้ดีครับ ยกตัวอย่างเช่น เย่หลานจิงชิวเปโตฟิตซี6พวกนี้การ trigger ให้มันออกมาเนี่ยมาจากการโจมตีปกติทั้งนั้นจริงๆเปโตมันกดชาร์จตีออกนะ นับโทมะไหมไม่ต้องนับโทมะแล้วกันถือเป็นตัวโล่ฉะนั้นนั่นหมายความว่าคุณเรียก damage จาก sub DPS ได้เยอะเพราะคุณยิงเร็วครับผม แต่ปัญหาคือคุณก็มี damage ส่วนตัวกับ damage ของเพื่อนของคุณที่ตามออกมาจากการตีปกติใช่ไหมครับแต่คุณลดต้านทานธาตุไม่ได้ครับ ใช่ครับ พวกซูโครสเนี่ยมันสามารถลดต้านทานธาตุได้ครับ มันก็เลยคุ้มกว่านั่นเองครับ คุณใช้ตัว Yoimiya เบนเน็ตฟิชเปโตได้ไหม ได้ครับ คุณดูในคลิปเลยเล่นดีด้วยครับ สนุกมากครับ ทั้งเปโตและฟิชก็แรงเพราะว่า damage ที่เรารับมาจาก ATK ของเบนเน็ตเนาะมันเป็น snapshot นะครับสำหรับเปโตกับฟิชนะ แต่สิ่งที่ควรระวังคือเปโตต้องรอไฟติดตัวก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณกด ulti เลยเนี่ย damage มันจะไม่เป็น damage ที่บวกจากเบนเน็ตนะ คุณจะเห็นในคลิปที่ขึ้นอยู่นะตอนนี้เลยนะครับ เปรียบเทียบกัน อันนึงคือเราไม่ติดไฟ และอีกอันนึงคือเราติดไฟก่อนค่อยกดเป็น ulti เบนเน็ตนะครับ damage จาก burst ที่ออกมาจะต่างกันเนาะ อันนี้คือข้อควรระวังนะ เอาเป็นว่าคุณเอาเปโตกด E ก่อนแล้วค่อยกด Q แล้วกัน ง่ายแค่นี้แหละ มันจะทันแน่นอนครับ มันก็เลยทำให้ damage ที่มันออกมามันเลยไม่ peak ขนาดนั้นครับ เพราะว่ามันไม่มีการลดต้านทาน monster นะครับ แต่กลับกันเนี่ยตัวซูโครสเนี่ยมันสามารถลดต้านทาน monster ได้นะครับ มันก็เลยทำให้ damage ที่ออกมาเนี่ยมันดูดีกว่า คือคุณจะใส่เบนเน็ตมาอีกตัวในตี้ซูโครสก็ได้ไง แต่จริงๆเราใช้ซิงชิวเนาะ เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องใส่เบนเน็ตแล้วก็นะครับ แต่มันเรียก damage จาก sub DPS ได้ไม่ดีเท่านั่นเองนะ เพราะว่ามันออกแค่เฉพาะ damage แต่ว่ามันไม่มีการลดต้านทานมานั่นเองนะครับเนาะแต่มันมี damage ตัวเองเป็น personal damage โผล่เข้ามาด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ตามนั้นละกันก็รออยู่ครับธนูลมแบบที่ยิงเป็นลมได้ครับ ถ้าออกมาก็คงจะเท่น่าดู แต่ก็คงยังไม่มีวี่แววจะออกนะครับ ย้ำให้อีกนิดหน่อยละกันนะครับ ด้วยความที่เราเล่นตี้ซูโคเทเซอร์ที่เรามาเปรียบเทียบละกันเนาะคุณอาจจะรู้สึกว่า อ้าว แต่มันไม่มี ATK จากเบนเน็ตนี่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีการทำปฏิกิริยา Electro Charge โผล่ขึ้นมาด้วยครับ และพอเราลดต้านทานไฟฟ้าไปด้วยเนี่ยทำให้ monster ทุกตัวนะครับโดน damage ไฟฟ้าแรงขึ้นรวมถึงปฏิกิริยาธาตุไฟฟ้าซึ่งก็คือ Electro Charge แรงขึ้นด้วยครับแถมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือเราสามารถแจกค่าความชำนาญธาตุให้กับทุกตัว ที่เราทำการ swirl ไปได้ด้วยเนาะจากใช้ Elemental Skill อะไรต่างๆ มันอยู่ใน kit ของตัวละครอย่างซูโครสเอาเป็นว่าข้ามมันไป เอาเป็นว่ามันแจก EM ให้เพื่อนได้ก็แล้วกันครับ มันทำให้เพื่อนก็ทำปฏิกิริยา Electro Charge ได้แรงขึ้น ถึงแม้ว่าปฏิกิริยานี้จะติดทับไปทับมา แต่คุณแจกให้ทุกตัวเท่า ๆกันอยู่แล้วครับนั่นหมายความว่าติดที่ใครมันก็ damage ประมาณคือกันนะครับทำให้มันแรงขึ้นโดยรวมอยู่แล้วจะติดที่ใครมันก็คือกันถูกไหมครับถ้าคุณไม่ได้ไปเน้น EM ที่ใครนอกจากซูโครสนะซึ่งไม่ควรทำในที่นี้มันเลยทำให้พอรวม damage จากหลายแหล่งที่ไม่ได้มาจากแค่เปโตกับฟิตแต่มีเรื่องของปฏิกิริยาธาตุเข้าไปด้วย แล้วเราลดต้านทานน้ำซ้ำไปได้อีกเนี่ยมันเลยทำให้ทุกอย่างพอรวมออกมาแล้ว มันแรงกว่าการที่เราใช้ตัว Yoimiya เทเซอร์นั่นเองนะครับคือจริงๆจะเรียกเทเซอร์กันลำบากมันไม่มีตัวน้ำนะคุณคงไม่เล่นโยอิเปโตฟิตแล้วก็จิงชิวหรอกเนาะจริงไหมทีนี้เรามาสรุปกันแล้วสรุปน้องบอกกับใครว่าพี่ฟังแล้วงงชิบหายโอเค น้องเป็นตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นที่มี skill play ยังไม่สูงเราไม่ได้บอกว่าใครไม่เก่งใครเก่งใครอ่อน คนเรามีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน บางคนเล่นเกมแค่เฉพาะช่วงเวลาที่ตัวเองว่างเขาไม่ได้มีเวลามานั่งฝึก gameplay เยอะๆไม่ได้ว่างอยู่เป็น streamer นั่งทำเกมทั้งวันแบบผมเนาะฉะนั้นเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็มีความถนัดที่แตกต่างกันออกไป หรือคุณอาจจะเล่นในแพลตฟอร์มที่ไม่ถนัดอะไรแบบนี้เช่นมือถือเป็นต้นนะครับตัวละครแบบนี้ตอบโจทย์กับกลุ่มผู้เล่นแบบนี้มากๆครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่น hardcore player เนี่ยคำตอบคือมันไม่ตอบโจทย์ครับเพราะตัวละครอย่าง Xiangling ตัวละครอย่าง Hu Tao มันแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วครับผมอีกอย่างคุณเป็น hardcore player ไงเข้าใจใช่ปะและก็อีกกลุ่มหนึ่งที่อยากจะแยกให้ชัดเจนคือคนที่ invest กับเกมมากกับ invest กับเกมน้อยครับถ้าคุณ invest กับเกมมากก็คือคุณใช้เงินกับเกมเยอะเนี่ยคุณสามารถจะเข้าถึงทรัพยากรทั้งตัวละครและ constellation ของตัวละครได้มากกว่า แบบนี้ครับคนที่เล่น Yoimiya ก็จะได้เปรียบครับเพราะว่าทีมมันแอบแพงจริงๆคุณจะไปเล่นเบนเน็ตซูโคสชิงชิว Yoimiya ก็ได้นะครับแต่ว่าคุณหลบลำบากเนาะพอคุณหลบเนี่ย damage คุณก็ตกเพราะทุกครั้งที่คุณ dash damage คุณหายแล้วเรื่องของ ICD ก็คือ internal cooldown ที่ขึ้นข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะมีปัญหาไปด้วยไม่ตรงตามที่คำนวณขึ้นไปก่อนหน้านั้นนั่นเองเพราะนั้นคือไม่มีการหลบอะไรเลยในการทำออกมานั่นเองนะมันก็เลยทำให้มันเหมือนเล่นได้แต่ว่ามันไม่เต็มประสิทธิภาพซึ่งเดิมทีมันก็แพ้พวกตัวละครไฟ meta อยู่แล้วอย่างที่เราคุยกันไปนะครับฉะนั้นคนที่ invest กับเกมน้อยแล้วก็ตัวละครที่เป็นตัวที่เอามาใช้จัดทีมเนี่ยยังไม่ครบก็ลำบากใจถ้าคุณไม่มีเย่หลานอย่างเงี้ยครับคุณมีแค่ชิงชิวแล้วคุณจะเอาชิงชิวที่อยู่กับ Xiangling แรงมากๆมาย้ายมาอยู่กับ Yoimiya แทนมันก็แอบลำบากใจสำหรับกลุ่มผู้เล่นกลุ่มนี้นะครับแต่ถ้าคุณมีทรัพยากรเยอะมันก็เหมาะสมกับคุณได้ถ้าคุณทำใจเรื่องว่าโอเคเราเล่นง่ายขึ้นแต่ว่า damage ที่ออกมาสู้ตัวไฟ meta ไม่ได้นั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่อยากจะบอกก็คือคุณปิดทิ้ง ถ้าคุณอวยคุณไปเปิดเลยครับ เพราะตัวละครที่เก่งที่สุดคือตัวละครที่คุณอวยครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณชอบตัวละคร คุณฟังตรงนี้คุณไม่ต้องรู้สึกลังเลใจแม้แต่นิดเดียวครับ เพราะว่ามันคือความสุขครับ มันไม่เกี่ยวหรอกครับ เรื่อง gameplay ทั้งหมดทั้งมวลใช่ช่องผมมาทำ gameplay แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่โฟกัสที่ gameplay คุณอวยน้อง คุณไม่ต้องคิดหรอกครับ คุณเปิดมาเหอะ เพราะคุณแค่เปิดน้องมายิงปิ้วปิ้วคุณก็มีความสุขแล้วนะครับ เราแค่อธิบายสำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นที่ serious gaming เฉยๆนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนเดี๋ยวจะมาเจาะลึกเรื่องทีมเรื่อง Artifact แล้วก็อาวุธให้ทีหลังนะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับมาละฮะบ๊ายบาย